เคยไหม อยากให้ใครออกไปจากชีวิต แต่เขาไม่ออก
เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ไม่ออก
คนเขาไล่อะทำไมไม่ออก
ใครเขาไล่อ่ะ มีแต่คนเขาให้กำลังใจผมทั้งนั้นแหละ
ยังอีก
ที่ผมสู้เนี่ย ก็เพื่อหน้าตาของคุณนี่แหละ
เอา
น้อยใจเหมือนกันนะเว้ย
งั้นเจอนี่ นวัตกรรมสุดล้ำจากนาคิส
โลกวิกฤตละ ฝนตกลงมาเป็นชาเขียว
นาคิส Lively Nose หลอกโหดกระชากวิญญาณระดับ 9 ริกเตอร์ แล้วไงต่อ
ไม่ต้องห่วง ทุกบริเวณโดยรอบเป็นของเราหมดแล้ว
อ๋อ ลืมบอกคนดู สิวเซียนน่ะ มีทั่วทั้งใบหน้า
เราต้องชนะ
ชนะอะไรอ่ะ ไม่รู้ แต่ชนะ
นาคิส Lively Nose หลอกโหดกระชากวิญญาณระดับ 9 ริกเตอร์ ลอกได้ทั้งหน้า ยังไม่จบซีซั่น รอดูของดีภาคต่อในอีก 2 วิ
ท่านครับ ผมว่าเขารุนแรงไปนะ
สงสัยต้องเจรจากันหน่อย เฮ้ย ทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้วะ พวกเราอ่ะ อุตส่าห์อดทนเพื่อความสุขของผิวหน้าคุณนะ
ใครรุนแรง
<laughs> ถามมาได้ ก็ไอที่ลอกกระชากวิญญาณระดับ 9 ลิตรเนี่ย ไม่เรียกว่ารุนแรงเหรอ
ลองดูดีๆ ผิวคุณตอนนี้เป็นยังไง
ท่านครับ ผมว่าผิวพรรณท่านดูสวยขึ้นนะครับ
ก็เออดิ เขาผสมชาเขียวลงไปด้วย นาคิส Lively Nose สนับสนุนให้คุณใช้สิ่งดีๆต่อการลอกสิวเซียน จึงมีส่วนผสมของชาเขียวเข้าไปด้วย ดีกับผิวนะ
ดี ดีจริง
อ่ะ จบได้ จบ